มื้อหนึ่งอาตมาไปซื้อกระดาษพันยาประมาณเกือบทุ่มหนึ่งนี่ละโยม ผู้มาขายของกับแม่นหลานเจ้าของร้าน อาตมาก็เลยว่า บักลา เอาตับตองไก่มาให้หลวงพี่จักเศร้าแน่พะนาว่า มันก็เฝ้าเอาถุงนี่ไปใส่ปิ้งตับไก่ให้อาตมาสองไม้ แล้วก็มายื่นใส่มืออาตมา อาตมาก็ว่าบ่แม่นบ่แม่น แม่แดง เบิ่งดูหลานชายเจ้ามาขายปิ้งตับไก่ให้ข่อย หลวงพี่สั่งมันว่าจังไดล่ะพะนา ข่อยซื้อตับตองไก่กระดาษพันยานั่นแหม่ เล่ากะจังแลนเอากระดาษพันยามาให้อาตมา ปิ้งตับไก่ถวายหลวงพี่เด้อพะนาว่า ไว้แม่นบ่ล่ะ ข่อยสิเอาไปจังได กลับไปเกียหมูเกียหมาละหลวงพี่พะนา เออก็เลี้ยวๆไปเลย ย่างมาได้ประมาณเครื่องบ้าน มีบักน้อยๆกับอีน้อยๆสองคน มันห้องมานิมนต์จับนิมนต์จับนิมนต์ในกาบนิมนต์ในจาบพะนาว่า มันแลนถือกองเข่ามาใส่บาตร ยามมื้อแลง แม่ใหญ่ดึงมือกับบ่ท่าน ให้มันใส่บาตรโดดเด้อมอมเด้อ รับน้ำมันโลดเด้อมอมเด้อพะนาว่าผู้แม่ใหญ่ว่า เอารับก็รับอาตมาก็เลยตีถุงปิ้งไก่เพื่อใส่เข่าน้ำมัน สองคนนี่เบิดกองพอดีแล้วอาตมาก็ให้พรมันแล้วก็ย่างหนี คิดไปนำทาง ฮอดหมาบ่น้อ